สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาแกงเห็ดโคนกันจ้า แกงกะทิ เห็ดโคนก็คือเห็ดปวกเด้อ เห็ดโคนลม วันนั้นเยอะยายกันก็เลยแบ่งไว้ดี แกงกะทิจ้า แกงกะทิใส่ปลากระป๋องเรา นี่ยายการใส่เครื่องแกงเผ็ดเครื่องแกงใต้ แล้วก็กะปิ กะปิก็กะปิที่ใต้จ้า แล้วก็ใส่ ยายกันจะใช้เป็นน้ำปลา รสดี ใส่ลงไปในนี้แล้วนะคะ จะคั่ว ให้กะให้เครื่องแกง สุกกว่านี้หน่อยหนึ่งหอมๆก่อนจ้ะ คุกคิกคุกคิกเด้อ ทำให้เป็นเนื้อแบบนี้จ้ะ ถึงจะอร่อย ถ้าเป็นน้ำใสแล้วมันจะไม่อร่อยจ้ะ ต้องทำให้กะทิแตกหน่อย เดี๋ยวเราก็จะมาใส่ปลากระป๋องเลย นี่ปลากระป๋อง เราก็จะใช้แต่ตัวปลากระป๋อง ช่วงนี้ไม่มีปลานะคะเพื่อนๆ ลมจัด กินปลากระป๋องไปก่อนสามแม่ครัว เอาแต่ตัวปลาลงไป แล้วก็เอาทัพพี ทิ่มทิ่มแบบนี้ให้ปลากระป๋องเขาขาดท่อนนะจ๊ะเพื่อนๆ เขาก็จะเป็นแบบนี้ แกงอร่อยอร่อย นี่ ช่วงนี้ปลาไม่มี ปลามีก็เหลือเป็นปลาลุยๆเอาไว้ให้หมาให้แมว ปลากินหมดแล้ว เรือเขาออกไม่ได้จ้ะลมจัด เดี๋ยวน้ำที่เหลือนี่ก็จะเอาไว้ให้เซเว่นเขา ให้เจ้าเซเว่น เห็ดกรอบมากเลยอะเพื่อนๆวันนั้น แกงเปิดไปครึ่งนึง เอ้า ดู เนี่ย มาทำอะไรเนี่ย มาทำกับข้าว โอ้โห เล่นเขอะเลย วันนี้ต้องอาบน้ำนะครับ อืม เถิบออกไปหน่อยได้ไหม แม่เดินไม่ได้นี่ โน่เจ้าลูกเป็ด เจ้าลูกเป็ดก็ท้อก็คลอดลูกได้สามตัวจ้ะ เจ้าลูกเป็ดคะ หมาจรจัดแมวจรจัดทั้งนั้นมาอยู่กับยายการ ทั้งหมาทั้งแมวเพื่อนๆจ๋า ลุงหมายก็หากระตังมาซื้ออาหาร ซื้อกับข้าวให้แมว ให้คนมั่ง นี่เราจะเทใส่เลยนะเพื่อนๆ แกงกะทิเห็ดโคน ไฟแรงๆเลย แกงกะทิเห็ดโคน ตายตายตายหม้อนี้พันหนึ่งก็ไม่ขายเพื่อนๆเลย มันเหี่ยวซื่อๆได้เพื่อนๆมันกรอบคือหยังนี่ มันยังอ่อนแข็งกระดอกระแดอยู่เพราะว่าอั่น เพิ่นเป็นเห็ดโคนลมพอลมมันโดนลมมันก็เลยแก่นมันได้ใหญ่ได้ส่ำนี้แหละก็เลยบาน กิน สะใจเลย คุกคิกคุกคิก เดี๋ยวยายกานสิเติมน้ำตาลจักหน่อยกันเด้อ น้ำเดือดผุกผักผุกผักผุกผัก ป๊าดพี่น้องเอ้ยแซ่บคือหยังนี่เด้ แซ่บแซ่บ น้ำเพิ่น ขุ่นคักคักดีนะ แกงเห็ดโคนแกงเห็ดโคนแกงเห็ดปวก ปิดแก๊สปิดแก๊ส หิวข้าวเลย ตักเลยเพื่อนๆโอ้ย เหี่ยแล้วเนาะ เหี่ยเหี่ยเหี่ย มาเด้อมาเด้อมากินข้าวนำกันเด้อจ้า แกงเห็ดโคน แกงเห็ดแกงเห็ดปวกใส่กะทิใส่ปลากระป๋อง อืม เห็ดปวกหัวดำๆอยู่เด้เพื่อนๆพูนๆเลยอืม มาเด้อมากินนำกันเด้อจ้า กล้องยายกานเสียแล้วล่ะข้างทางนี่ จับภาพบ่งามเลย แต่จริงน่ากินคือหยังนี่ เหลืองอุ้ยหุยอยู่มันตาแซ่บไปเพื่อนๆ